สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมไป Online Station อีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงการเล่นเกมของพวกเรา กับความคิดเห็นจากผู้กำกับเกมท่านหนึ่งที่บอกว่าเราเล่นเกม frame rate น้อยๆ ก็เพียงพอแล้ว โดยผู้กำกับเกมคนที่ว่าเนี่ยก็คือคุณมาซาฮิโร่ ซากุระอิครับผม ผู้กำกับเกม Smash Bros และ Kirby ในหลายๆ ภาคครับ โดยเขาได้เริ่มเปิด Channel YouTube ของตัวเองเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยใช้ชื่อว่า Masahiro Sakurai on Creating Games หรือ Masahiro Sakurai กับการสร้างสรรค์เกม โดยจะทำคลิปเกี่ยวกับการพัฒนาเกม และวิธีการทำเกมออกมาให้สนุก เนื้อหาจะเน้นการให้ความรู้เป็นส่วนใหญ่ ใครสนใจเรื่องการสร้างเกม รวมถึงความรู้ด้านวงการเกมเนี่ย ก็สามารถไปติดตามได้เลยครับผม ซึ่งชื่อคลิป ตัวคลิปเนี่ยตรงประเด็นมากครับผมสั้นๆ เข้าใจง่าย และการตัดต่อก็เอาใจใส่มากๆเลย โดยประเด็นมันเกิดขึ้นในคลิปที่มีชื่อว่า frame rate นี่แหละครับ โดยคลิปนี้เล่าถึง frame rate ของเกมในทุกรูปแบบ เรียกได้ว่าลงลึกตามฉบับผู้สร้างผู้กำกับเกมจริงๆ โดยเวลาที่คุณมาซาฮิโร่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่อง frame rate อยู่นาทีที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ โดยให้ความเห็นว่า หกสิบ เอฟ พี เอส อาจจะเป็น frame rate ในอุดมคติของใครหลายคน แต่ สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เป็นมาตรฐานแล้ว พร้อมยังเสริมอีกว่าทั้งนี้ สามสิบ เอฟ พี เอส ไม่ใช่แค่เพียงพอสำหรับการเล่นเกมเท่านั้น แต่ยังเป็น frame rate มาตรฐานของสื่อหลาย ๆ สื่ออีกด้วย พร้อมยังพูดถึง เอฟ พี เอส ที่สูงกว่านั้นที่รันบนคอมว่าต้องพึ่งอุปกรณ์ที่มากชิ้นกว่า และต้องพึ่งศักยภาพของเครื่องมากกว่าอีกด้วย ทั้งนี้ก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ใน community เกมทั้งไทยและต่างประเทศจำนวนหนึ่งว่า แท้จริงแล้ว เอฟ พี เอส ที่ต้องเป็นมาตรฐานจริง ๆ คือ หกสิบ เอฟ พี เอส หรือเปล่า อีกทั้งยังถกเถียงกันว่ามันต้องขึ้นอยู่กับประเภทเกมด้วยหรือไม่ ทั้งเกม Fighting ที่ต้องการ เอฟ พี เอส สูงๆ หรือไม่ก็เกมยิง ที่ต้องการ เอฟ พี เอส สูงๆ เช่นกัน ยิ่งสูงก็ยิ่งดีเลยครับ ส่วนความเห็นของผมเนี่ยมีความเห็นว่าการใช้ เอฟ พี เอส สูงต่ำก็ขึ้นอยู่กับประเภทเกมครับ และก็ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่ตนมีเช่นกัน แต่คุณซากุระอิคงให้ความเห็นในด้านของการพัฒนาเกมเป็นหลักครับ เพราะการพัฒนาเกมจะพัฒนาอยู่บน base ของ สามสิบถึงหกสิบ เอฟ พี เอส อยู่แล้ว รวมไปถึง สามสิบ เอฟ พี เอส ก็เป็น เอฟ พี เอส ที่ทุกบ้านใช้ได้ แต่ไม่ได้พูดเสริมหรือหมายเหตุเท่านั้นครับ จึงเป็นเหตุที่ทำให้คนเข้าใจผิด และเกิดความขัดแย้งเล็กๆตรงนี้ขึ้นครับ และคุณล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ ส่วน เอฟ พี เอส ในอุดมคติของท่านจะเป็นอย่างไร คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ แต่พอคอมเมนต์เสร็จแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ รวมถึง Subscribe ช่อง Youtube ของ Online Station จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารอัปเดตในวงการเกม สำหรับวันนี้ไปขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ